อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาว Call of Dragon นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำฮีโร่ เอ่อ แท้ง หรือว่า เอ้ย ไม่ใช่แท้งที่พูดว่าเป็น โดยรวมนะครับ ก็คือ Thiea นั่นเองนะครับ ก็คือ Thiea เนี่ย จะเป็นตัวที่สามารถเล่นได้กับทุกกองเลยนะ เพราะว่า skill ประเภทไม่มีระยะครับ สามารถใช้ได้ทุกระยะ แล้วก็เก่งนะครับ เรามาดู skill เลยเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา skill หนึ่งก็คือโล่ก็คือ โล่อัพที่เร็วตัน หนึ่งพัน หลังจากโล่จะมีโบนัสความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเร็วตันนะครับ skill สอง ก็ buff เพิ่มมันโจมตี แล้วก็ลด damage ที่รับจากฮีโร่ก็เก่งนะ เพิ่ม damage ได้รับได้รับอันนั้น skill สาม เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มพลังโจมตี ไม่ใช่แต่พูดว่าเพิ่มพลังป้องกัน ถ้ากองทหารเป็นบินทั้งหมดก็จะเป็นโจมตีกับความเร็วเคลื่อนที่ ก็ถือว่าเก่งครับ skill สี่เป็นถ้าได้รับ ถ้ากองทหารของ Thiea ได้รับโล่ เขาก็จะได้พลังโจมตี สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง สิบสอง ถ้าเวลหนึ่งนะ เวลตันก็ สามสิบ แรงมาก skill Awake ก็คือโล่จาก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพัน เท่าเดิม แต่เป็นได้สองกอง รวมถึงกองทหารของ Thiea ก็คือ ก็ถือว่าเก่ง แล้วก็ก็เก่งครับ กลายเป็นแบบ sup หมู่ได้ดีเลย ส่วน skill ที่แนะนำให้อัพ ควรจะอัพให้หนึ่งเต็มแล้วค่อยอัพดาวนะครับ อันนี้ที่ผมอัพอย่างนี้มาก็ บอกตรงๆว่าเล่นผิด แต่ก็ แก้อะไรไม่ได้ แต่ก็เป็นตัวที่ สักวันหนึ่งก็เปิดได้ครบไปแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ก็แนะนำถ้าใครมาเปิดนะหนึ่งให้ skill หนึ่งให้ครบก่อน แล้วค่อยอันนั้นครับ อ่า ดูเรื่องความสามารถต่อดีกว่า อ่า เดี๋ยวไปที่ช่องใหญ่กันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวช่องเล็กอ่าน กราฟผมอัพประมาณนี้ก็คืออัพเป็นประมาณแทงนะครับ อ่า อันแรกคือได้รับได้รับพลังชีวิต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทหารของ Thiea แล้วก็ buff จาก skill ใช้งานเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สายซ้ายจะเป็นโดยรวมนะครับ อ่า เลือดก็เลือด ช่องใหญ่อันบน อันแรกจะเป็นเมื่อทหารเข้าการต่อสู้จะได้รับ buff ที่ลดความเสียหายได้ สี่เปอร์เซ็นต์ สิบวิ อันนี้ก็ ถือว่าไม่แย่นะครับ ลด damage ที่ damage reduct สี่เปอร์ ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะ ถ้า ถ้าใน fight ใหญ่ๆ ด้านล่างคืออะไร เมื่อกองทหารของคุณได้รับการโจมตีปกติ พวกเขาจะได้รับความเดือดดาล สี่ แต้ม เอฟเฟกต์นี้สามารถเรียกใช้ได้ทุกหนึ่งวิ ก็คือโดนตีจะได้ค่าความเดือดดาล เดือดดาลก็คือ เหมือนค่า mana แหละครับ ที่เอาไว้ใช้ skill เพิ่มสี่แต้มทุกๆหนึ่งวิก็เยอะ เพราะมันพ็อกแน่นอน เพราะเราโดนตีตลอดเวลา ถ้าไปเล่นตีทหารราบนะครับ อ่าอันนี้คือถ้าเราเล่น ถ้ากองทหารน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะตีแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอาไปเล่นกับ สายที่เลือดน้อยแล้วเก่งแบบพวกลาบก็ได้ครับ อันล่างก็คือ ได้ skill ได้พลังโจมตีและป้องกัน สามสิบวิ อันนี้ cooldown อาจจะนานไปหน่อย แต่ก็ ผลที่ได้อาจจะไม่คุ้มกว่าที่คิดนะครับ ถ้าสิบวิอาจจะโกงอยู่ แต่ห้าวินี่หมดเร็วเลยนะเนี่ย อ่าเรามาหัวข้อ พี พี ดีกว่า อันแรกคือ เพิ่มความเสียหายที่สร้างโดยกองทหารทุก ต่อสู้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสิบวิก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พ็อกตาน สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้อยู่ตลอดเวลาทำ damage สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ย เป็นเพิ่มแค่พลังโจมตีกับพลังป้องกัน ซึ่ง ซึ่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เทียบกับ สามสิบวิอันนี้ที่อยู่ตลอดโดยแบบ โดยแบบไม่มีเวลาก็คือเก่งไปเรื่อยๆ ส่วนอันนี้ก็คือต้องใช้เวลา อันขวาก็คือถ้าตอบโต้มีโอกาสได้รับ buff หนึ่งเปอร์เซ็นต์ buff ลด damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดได้สู่ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ อันนี้ก็เก่งทั้งคู่นะ ผมบอกแล้วว่าเก่งทั้งคู่ เพราะว่า อันนี้ก็คือถ้าอยากเอาไปเอาไป เอ้ยแต่มันคือตอบโต้ใช่ไหมครับ ก็คือ ถ้าเล่นทหารราบมันก็ตอบโต้บ่อยอยู่แล้ว ถือว่าไม่แย่เลย อันนี้อะไร เมื่อเมื่อไล่ skill ใช้งานได้รับเพิ่มชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือน buff อันนี้แหละครับ อาจจะ ไม่ดีมาก ไหนลองดูนี้ดีกว่า อ่าแล้วพลังป้องกัน อันนี้ก็คือเอาไปเล่นกับสาย เอา Thiea ต้องพูดว่า Thiea เป็น damage ต้องเทียบอย่างเงี้ย คือถ้าอัพซ้าย อัพขวาก็จะเป็น Thiea damage มาดูสนับสนุนกันดีกว่า อันแรกก็คือทุกครั้งที่ได้รับ buff เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มได้ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเราแบบใช้ item buff ประเภท artifact artifact มันก็นับนะครับ เผื่อใครแบบนั้นนะ อันนี้คือลบ buff กองทหารของคุณไม่ได้ skill อันนี้ก็ก็ดีครับ อันนี้ในใน พี วี พี จะดี เพราะใน พี วี พี จะโดน debuff เยอะมาก อ่าด้านบนเป็นอะไร ได้รับ buff และ heal ร้อยห้าสิบ อันนี้ออกแนวแบบ ออกแนวแบบว่าต้องมี item item ที่มอบ buff buff หมู่นะครับ อันนี้จะดี แต่ อันนี้ผมเอามาเพราะว่า ตอนนี้ผมเอามาแบบแค่ตีมอนเฉยๆนะ ก็เลยไม่ได้อันนั้นมาก อันนี้เหมือนอันบนนะครับ จะเป็นสร้างความเสียหาย อ่ะเราเรามาดู tier tier อันแรกกันเลยดีกว่าว่า ถ้าเล่นทหารราบควรจะอัพอะไร อ่า ทหารราบก็ควรอัพไปโดยรวมนะครับ ด้านซ้ายแถว tier นำก็คืออันนี้อันนี้ดีเลย ก็คือ ได้รับเดือดดาลทุกครั้งที่ใช้ skill เนาะ เอ้ยทุกครั้งที่โดนตีเข้าไปครับ ก็ดีเลยครับ มันจะมันจะโล่ได้บ่อยมาก อ่าอันนี้อัพนี่อัพไปขั้นแรกก่อนนะครับ แล้วขั้นสอง อันนี้เป็นทางแรก ต้องพูดถึงทางแรก อ่าอันที่สองสนับสนุนก็อัพอัพไปอัพอัพเป็นทหารราบก็อัพอันนี้ครับทหารไอ เอ้ยไอเอ่ออันบนถูกแล้ว อันบนอันบนเอ้ยไม่ใช่ อ๋ออันอันบนกับกลางน่าจะดีกว่านะครับ อันนี้ผมน่าจะ อัพจากไออัพปีตีดักลิงเฉยๆอ่ะแต่อันนี้ถ้าจะ พี พี นะครับ อันบน อันกลาง แล้วก็อันล่าง ถ้าลบ ถ้าจะเอาไปเลย พี พี นะครับ เพราะว่าเราจะได้ลบ buff บ่อย อ่า ถ้าอยาก ถ้าอยากเป็นแท้ง หรือ หรือเนี่ยมี item heal บ่อยครับ อันนี้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันจะมีติดตลอดเวลานะครับ อันนี้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ อัพอันนี้ สองอันนี้ครับ แล้วค่อยไปอันนี้ตอนเวลสุดท้าย ถือว่า หรือไม่ก็อันล่างก็ได้ครับ อันบน อันบนอันนี้จะเป็นทีเด็ดของสายนี้นะครับ อันใหญ่บางอาจจะอ่อนกว่าสองอันนี้ด้วยซ้ำนะครับเนี่ย อันนี้คือโดนตีแล้วฮิวใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเดอะดานสิบห้าตอนได้รับโล่กับฮิว ซึ่งถ้าเราใช้บ่อยก็จะแบบติดบ่อยมาก อันเนี้ย ต้องไปลองเล่นกัน เก่งมากเลย แล้วก็ ส่วน skill ที่ควรโฟกัสอัพนะครับ ก็คือเหมือนทั่วไปเลย ก็คืออัพ skill นี้ให้เต็ม พออัพเต็มแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยปลดปลดดาวให้ ให้หมดเลยไหม อ๋อ ก็ ปลดแค่สองดาวแล้วอัพหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ เพราะว่า skill หนึ่งเอ้ย skill สองจะใช้ได้กับทุกกอง ซึ่งดีมาก อันนี้ skill นี้ดีมากครับ ต้องพูดว่าดีมากเลย ทำให้เราแบบถึกมาก ส่วน skill สามกับ skill สี่มันจะเป็น skill เฉพาะละ ซึ่ง อาจจะทำให้ไม่เป็นสายโดยรวม แต่ถ้าใครจะเล่นตัวบิน ก็ปลดหนึ่งแล้วก็ปลดหมดเลยครับ มี ถือว่าเก่งเลย ก็ สำหรับสำหรับ Artifact นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใส่ผิด ถ้าตี Darkling ให้ใส่อันนี้ Codex แห่งคำทำนายเอาเวลาตี Darkling หรือ ถ้าไป พี พี กับคน อันนี้อันนี้ทหารราบนะครับ ต้องบอกว่าบิวทหารราบนะครับ ถ้าบิวบินก็จะใช้ของบิน อ่าหนึ่ง สองอ่าใช้สองอันนี้ครับ หรือถ้าท่านเพิ่งเล่นมา ท่านก็สามารถใช้อาวุธที่เปิดได้จาก shop Dragon Rift หรือว่า น้ำพุแห่งความเงียบงันครับ ก็เก่งทั้งคู่ อาจจะดูเหมือนไม่ตรงสายเพราะเป็น damage แต่ก็เป็นของราบที่เก่งเลยครับ ใช้ได้ใช้ได้ หรือ ใช้นี้ก็ได้ครับ อ้าวหาย อ่าอันนี้อันนี้ก็ดีครับ อันนี้ก็ดี เออ อันนี้ก็ดีเลย เขี้ยวแห่ง อัอัศคาลีอาจารย์ผิดอ่านถูกขออภัยนะครับ แต่อันนี้ของดีเลย ถ้าเปิดได้ก็เอามาใช้ได้เลย ส่วนเล่นคู่กับใคร ถ้าเล่นทหารราบก็แนะนำ คู่กับนี่เลยครับ กาวูด อันนี้จะเป็นแบบ top tier สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผู้เล่นใหม่จะหาได้ง่ายใช่ไหมครับ กาวูด หรือถ้าท่านไม่มีกาวูด หรือกาวูดยังปลดไม่เยอะพอ ก็สามารถเอาเอเลนาปลดเต็มมาเล่นได้ หรือ อ่าหรืออีกละ อ่ะก็นี่ครับ อยากเป็น damage ก็สามารถคู่กับไนกี้ได้ และถ้าสมมุติว่าจะไปเล่นตัวบิน มันก็ต้องคู่กับได้แค่สองตัวนะครับ คือตัวนี้กับตัวนี้ ได้แค่สองตัวนะครับ เพราะตัวบินมีแค่สองตัวนะตอนนี้นะครับ หรือถ้าจะเอาไปสามารถซับตัวเวทก็ได้เหมือนกันนะ เพราะมันเล่นได้หมดเลย จะเอาไปเล่นคู่กับ กินลา บักจีวันเดอร์ได้หมดนะครับ ตัวเวท ก็ เท่านี้แหละครับ ก็เสร็จแล้วถ้ามีอะไร เสริมหรือว่าอะไรสงสัยอะไรก็ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาตอบ ขอบคุณครับ